จากพี่แอลนะคะ ถามมาว่ารบกวนสอบถามหน่อยค่ะ คันตามแขนผิวหนัง เล็บมือเป็นเชื้อราค่ะ เป็นมานาน ขวดที่ 250 บาทใช้ได้นานไหมคะ ขอบคุณค่ะคุณหมอ พี่แอลน่าจะดูราคาผิดนะ 250 บาท ไม่ใช่ตัวทาเชื้อรานะคะ 250 บาทก็คือตัวสบู่ สบู่ตัวนี้มันเป็นตัวอาบน้ำทำให้ผิวดีและฆ่าเชื้อโรค แต่ถ้าใครเป็นเชื้อราตามผิวหนัง ผิวหนังอักเสบเป็นผดเป็นผื่นคัน เป็นรอยน้ำเหลืองเสียรอยยุงกัด รอยดำๆตามผิวหนัง ต้องใช้ตัวนี้ภู่หลาน Body Care Gel เป็นเจลทาผิว แพ้ง่าย สูตรอ่อนโยน ดูแลทุกปัญหาผิวเลยค่ะพี่โดยเฉพาะเรื่องเชื้อรานะคะ เชื้อราในคน เชื้อราในสัตว์เลี้ยง ในแมว ในหมา เชื้อยีสต์ตามตัวทาได้หมด ในส่วนของตัวสบู่ตัวนี้นะคะ 1 ก้อนเนาะ มันจะเป็นข้างในมันจะเป็นแบบนี้นะคะ ก้อนหนึ่ง100 กรัมนะคะ อยู่ได้ประมาณ 1-3 เดือนค่ะพี่ ขึ้นอยู่กับคนใช้เยอะใช้น้อย ส่วนเจลภู่หลาน Body Care Gel ตัวนี้ซองหนึ่ง10 กรัม ถ้า 1 ซองราคา 88 นะคะ ซองหนึ่งขึ้นอยู่กับคนใช้เหมือนกัน ส่วนใหญ่ 3-7 วันนะคะ ตัวนี้มัน 10 กรัมเนาะ ถามว่าน้อยไหม ก็ทั่วไป 10 กรัมก็คือ 10 กรัมก็ขนาดเท่านี้นะคะ บางคนบอกว่าน้อยเกินไปเงี้ย ถ้าน้อยเกินไปให้พี่ซื้อแบบเยอะๆ การจะดูแลเรื่องเชื้อราเรื่องผิวหนังอย่างน้อยนะคะ ใช้เวลาดูแลหรือทาเนี่ยให้เห็นผลชัดๆเลยต้อง 3 เดือนนะคะ ถ้าคนเป็นเยอะนะคะ ในส่วนของพี่แอลอะที่มีปัญหาเรื่องมือเป็นเชื้อรานะคะ ผิวเป็นเชื้อรา ยุ้ยสังเกตนะคนที่เป็นเชื้อราที่เล็บที่มือเยอะๆเนี่ย ส่วนใหญ่คือมือจะอับชื้นนะคะ อาจจะซักผ้าบ่อยเนาะ อาจจะล้างชามบ่อย มือชื้นอยู่ตลอดเวลาเปียกตลอดเวลาเหงื่อออกมือเยอะๆ คนที่ชอบทำเล็บต่อเล็บทำนั่นทำนี่ เล็บมันจะเหลืองอะค่ะพี่ ปกติเล็บของคนเราอะมันไม่มีอะไรเป็นสิ่งแปลกปลอมบนเล็บ แต่เวลาเราทาสีเล็บ เราใส่กาวใส่ต่อเล็บนู่นนี่นั่นนะคะ แล้วเราทำกิจกรรมทุกอย่างตามปกติ มือมันจะเปียก พอมือเปียกแล้วอะการที่เล็บอะปกติมันก็จะแห้งของมันเองตามธรรมชาติ แต่เราไปต่ออะไรสิ่งแปลกปลอมใส่เยอะแยะเหมือนเราไปพันผ้าไว้อะค่ะพันผ้าไว้ที่มือ มันก็ต้องอับชื้นเป็นธรรมดายุ้ยเจอเยอะมากคนที่ทำเล็บนะ มือติดเชื้อรามือเล็บเป็นสีเหลืองๆก็อย่าทำบ่อยเนาะเผื่อใครแบบทำเล็บบ่อย <laughs> ก็พักๆก่อนนะคะ ส่วนคนที่เป็นเชื้อราบนนิ้วเท้าเนี่ยที่เจอบ่อยๆนะ ชอบทำสวนปลูกผักบุ้งอย่างเงี้ยค่ะ ลงน้ำตลอดเวลาทำนานะแช่เท้าอยู่ตลอดเวลาเท้ามันจะชื้นเป็นเชื้อรา หรือบางคนก็จะเป็นเล็บขบเนาะถามว่าใช้ภู่หลาน Body Care Gel ตัวนี้ได้ไหมใช้ได้ แต่ยุ้ยแนะนำให้ใช้ 2 ตัว สบู่เนี่ยพี่อาบไปด้วยนะคะ อาบแล้วฟอกที่มือไปด้วยนะคะใครเป็นเชื้อราฟอกที่แผลที่เป็นเชื้อราเชื้อราแมวเชื้อราสุนัขได้ทุกที่ หลังจากนั้นนะคะ อาบไปเรื่อยๆนะอย่างน้อย 3 เดือน อาจจะดีก่อนอาจจะเห็นผลในระยะเวลา 1 เดือน บางคน 2 เดือน 3 เดือนขึ้นอยู่กับเราเป็นเยอะหรือว่าเป็นน้อยยิ่งคนติดเชื้อโรคเยอะๆ เป็นยีสต์เป็นตุ่มอับชื้นอย่างเงี้ยค่ะเป็นเชื้อโรคเนาะต้องใช้เวลาหน่อย แล้วใช้ตัวนี้ทานะคะ ส่วนใหญ่จะแต้มเช้าเย็น ถ้าใครเป็นเชื้อราแมว อยากจะหายไวก็แต้มตลอดเวลาก็ได้เช้ากลางวันเย็นก่อนนอนก็ได้ แต้มไป ตัวนี้มันจะทำให้แบบว่าแผลแห้งไวนะคะ แล้วฆ่าเชื้อโรคด้วย แต่บางคนเนี่ยซื้อไปแค่ซองเดียวนะคะ แล้ว หวังว่ามันจะเห็นผลหรือเชื้อราหายเลยอะยุ้ยบอกก่อนนะ1ซอง2ซองไม่หาย ถ้าเป็นแผลธรรมดาที่ไม่ได้มีเชื้อโรค แผลรอยยุงกัดแผลน้ำเหลืองเสีย แผลอะไรธรรมดาอย่างเงี้ยมันจะยุบจะหาย แต่ถ้าเป็นเชื้อราแมวแผลเชื้อโรคเนี่ยมันต้องใช้เวลานะคะ อย่างน้อยอะ3 เดือน ถ้า 3 เดือนไม่เห็นผลค่อยมาบอกว่าไม่เห็นผลนะคะ ถ้าใช้1ซองไม่เห็นผลอันนี้คือเรื่องปกติ บางทีมันฆ่าเชื้อโรคอยู่ อย่างลูกค้ายุ้ยหลาย ๆ คนอะ ที่เจอนะคะ เป็นหูด เป็นซิฟิลิส เป็นสังคัง เป็นเริม ใช้ภู่หลานบอดี้แคร์เจลตัวเดียว หรือใช้มาร์คผงตัวเดียวไปประมาณ 3-4 วันนะคะ บอกว่าไม่เห็นผลไม่เห็นมีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย ถ้าหากอยากจะเห็นผลภายใน 3-7 วันขนาดนั้นยุ้ยแนะนำให้ไปหาหมอ ฉีดยา ทาสเตียรอยด์ทายาเคมียาทายาฆ่าเชื้อ อันนี้สินค้าของยุ้ยเป็นสมุนไพร มันต้องค่อยๆเห็นผลและฆ่าเชื้อต่อเนื่องนะคะ ถ้าชุดนี้อยากลองก่อน 330 แต่ถามว่าหายไหมไม่หาย ลองเฉยๆว่ามันโอเคหรือเปล่านะคะ แต่ถ้าจะหายเนี่ยอย่างน้อยต้องโหล2โหลตัวนี้นะ แล้วก็แบบขวดแบบนี้ก็มีนะคะ ถ้าใครใช้ดีใช้เห็นผลไวก็ใช้แบบขวดแบบนี้นะคะ จะได้ใช้ยาวๆนานๆ แล้วแบบเห็นผลชัดๆเลย แต่ว่าถ้าเป็นแบบเชื้อราเล็กๆน้อยๆตามมือไม่เยอะมาก ใช้สบู่1ก้อนเจลตัวนี้ประมาณ 4-5 ซอง ถ้า4ซองก็ชุดละ500เนาะเผื่อใครสนใจนะคะ แต่ถ้าทาแล้วไม่หายเกิดจากเชื้อราที่เกิดจากเลือดภายใน มันมีบางคนเนาะแบบว่าคันตามผิวหนังเป็น SLE น้ำเหลืองไม่ดีน้ำเหลืองเสีย คันตามตัวตลอดเวลา ทาไปถ้าทายุบยุบอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับภายนอก เกี่ยวกับเลือดภายในด้วย เพราะฉะนั้นต้องล้างพิษภายในใช้ภู่หลาน ชาตัวนี้เพิ่มเข้าไปอีกนะคะ เพื่อล้างพิษเลือด เพราะว่าถ้าเราไม่ล้างจากภายในเลือดของเราอะค่ะ เชื้อของมันอะที่อยู่ภายในนะคะภูมิคุ้มกันร่างกายเราต่ำทายังไงไปทาตัวไหนยังไงก็ไม่หาย เพราะมันต้องฆ่าเชื้อจากเลือดเราด้วย ถ้าภูมิคุ้มกันเราแข็งแรง ร่างกายเราจะสร้างเม็ดเลือดขาวมาทำลายเชื้อโรคได้ดี เลือดเราก็จะฟื้นฟูเซลล์ตามธรรมชาติ เชื้อโรคต่างๆ มันก็ค่อยๆหายไป โอเค ถ้าใครสนใจสินค้าภู่หลานล้างพิษนะคะ ถ่ายพิษเลือดทั้งระบบร่างกายหัวจรดเท้า เข้าไปดูในกลุ่มนี้กลุ่มคลิปวิดีโอภู่หลานก่อน ศึกษาดีๆนะคะ ก่อนสั่งซื้อเนาะ